ก็วันนี้มา เยี่ยมครูบาอาจารย์มากับครูบาอาจารย์ที่อยู่ภูเก็ต แล้วครูบาอาจารย์ที่เป็นฝ่ายผู้หญิง อายุ80กว่าแล้วเป็น20ปีกว่าแล้วที่ว่าไม่ได้เจอกัน ก็เลย คิดถึงบุญคุณของครูบาอาจารย์แล้วก็มากราบตอนนี้อยู่ที่ภูเก็ตสะพานสารสินพอเราแวะมาทานข้าว ที่ วัดที่อยู่ใกล้กับสะพานสารสินพอข้ามสะพานมาก็เป็นวัดมีกุฎกระห่อมาแล้วก็มานั่ง รับประทานอาหาร ที่วัด ก็ เห็นวิวทิวทัศน์ความสวยงามของประเทศเราของ จังหวัดภูเก็ตประเทศไทยเรานี่แหละแต่ว่าอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตทานข้าวเสร็จแล้วก็จ่ายไปให้ ผู้ที่ลูกศิษย์ลูกหาผู้ที่รับฟังผู้ที่รับชมอยู่ใน ทั่วทุกสารทิศจะได้เห็นว่าประเทศไทยเรามี ความสวยงามตามธรรมชาติ ทะเลก็เป็นทะเลน้ำใส นักท่องเที่ยวหลายๆประเทศก็ชอบที่จังหวัดภูเก็ต พอดีได้โอกาสมากราบครูบาอาจารย์ก็เลยถือโอกาสมาได้ชมสถานที่ ก็ดีแต่เรื่องธรรมะนี้ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ธรรมะที่ว่าเป็นธรรมชาติก็มีเกิดขึ้นทุกที่ สภาพพื้นที่สภาพบรรยากาศสภาพน้ำสภาพทะเลสภาพสิ่งที่ก่อสร้างเราพอเราได้พบกับวัดวารามไม่ว่าเราไปที่ไหนเคลื่อนที่ไปถึงไหนพอได้พบกับวัดวารามเราก็มีความสุขมีความแจ่มชื่นเบิกบาน และก็ประกอบด้วยสภาวะสิ่งแวดล้อม ที่ดีน้ำก็สะอาด บุคคลก็ไม่ได้พลุกพล่านอะไร เพราะน้ำที่สะอาดเราเห็นว่าธรรมชาติที่ว่า ใสสะอาด อยู่เราก็ ธรรมชาติมันสวยงามแต่ว่าจิตของเราไม่ได้ ไป รังเกียจความสวยงามหรือว่า ดำริก็ไปว่าเราจะต้อง คลั่งไคล้หรือว่าอะไรธรรมชาติของสวยงามอยู่ตามธรรมชาติแบบนี้เราก็ต้องเข้าใจธรรมชาติ ให้ดีถ้าว่าสิ่งสภาพแวดล้อมต่างๆมันสวยงามมันไม่ใช่เป็นกิเลสแต่ความดำริต่างหากความดำริเข้าไปมีความติดใจมีความชอบมีความคลั่งไคล้ นั่นแหละก็เป็น เรื่องของกิเลสแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นธรรมชาติอยู่อย่างนี้เช่นนี้แสดงว่าเราเป็นผู้มีความโชคดีที่เราประเทศ ของเราที่ได้มี สภาพแวดล้อมที่มีความสวยงามอาหารการกินก็อุดมสมบูรณ์ทะเลก็กว้างใหญ่น้ำก็ใส เป็นสถานที่ที่บุคคลมาชมมาดูแล้ว ก็เกิดความ ประทับใจ นั้นก็ ถ้าว่าใครสนใจ ที่จะได้ ดูบรรยากาศที่ยังมาไม่ถึงก็ดูบรรยากาศในรูปตายในรูปภาพนี้ไปก่อน ถ้ารูปภาพนี้จะไปถึงไหนก็ขอให้ผู้ชมก็ มีความสุขมีความรื่นเริงบันเทิงทั้งในสถานที่และก็ธรรมะที่ได้ปรากฏ ไปในโสต ของท่านผู้ รับฟังและก็รับชมเนี่ยเราเดินจากนี้และก็ได้ชมบรรยากาศข้างหลัง เป็นน้ำและก็เดี๋ยวก็เราจะไป กราบพระพุทธรูปเป็นไปไหว้พระพุทธรูปที่อยู่ ภายใน วัดตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะ เดินทางต่อไปยัง อำเภอถลาง ที่หมู่บ้านมานิก ที่ใกล้ๆกับวัดมานิกก็ครูบาอาจารย์ของอาจารย์แม่ก็เป็นแม่ทับทิม สอนอาจารย์แม่เมื่อตอนที่ว่าตั้งแต่เด็กๆนั่นแหละสอนเดินจงกรม สอนนั่งสมาธิ สอนเดินจงกรมสอนยืนแล้วก็ สอนนั่งสมาธิก็วันนี้ก็พอได้เจริญหูเจริญตานี่ก็กราบพระพุทธเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพร้อมกันค่ะ ค่ะ ยังมีพระพุทธรูปปางโปรดสัตว์สวยงามมากค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ